ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย
เป็นสองสาวที่อยู่ในวงการบันเทิงมานานมากแล้วนะคะ อายุก็ใกล้เลขสี่แล้วแต่ว่าหน้ายังเด็กมากเลยค่ะ พี่นุ๊กสุทธิดาแล้วก็พี่ปูเป้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคนคนอย่าง
เพลงอื่นบ้างได้ไหม
เอาเหรอไม่ได้
พรไส้บัว
ก็มีอยู่สองเพลงไงพี่เป้
โอเคเข้าเรื่องเลยปูเป้เจ้าของ Raferri ซึ่งมาบอกมาออกรายการเราและประสบความสำเร็จทุกครั้ง แต่วันนี้หนีบเอาผู้ใช้จริงมาด้วย
นั่นก็คือพี่นุ๊ก
ถูกต้องให้ทั้งคู่เล่าเลยดีกว่าว่าวันนี้มีอะไรมันเสนอบ้างเอ่ย
ต้องบอกก่อนนุกขอแอบบอกคราวที่แล้วสายถล่มทลายมาก
ครับ
วันนี้ต้องบอกโปรโมชั่นไว้ก่อนดีกว่าเผื่อใครโทรไม่ทันโทรไปจองสิทธิ์ไว้เลยนะคะ
เอาเลย จัดไป
วันนี้นะคะทั้งเซต Raferri เซตหน้าเด็กของเราเนี่ย สองพันแปดร้อยเก้าสิบ คุณได้ถึง สามตัว
ครับ
คุ้มมาก ๆ นะคะ รวมถึงของแถมวันนี้เด็ดพอกันเลย เป็นน้ำเต้าจากญี่ปุ่นสีชมพูเรียกทรัพย์
เหมือนคนดูดูด้วย
อันเนี้ยขอดูได้แต่ว่าไม่ให้นะ เพราะว่า
ต้องสั่ง
มันไม่พอจริง
ต้องสั่งเซตนี้ถึงจะได้
เซตนี้ได้น้ำเต้า
แจ็ค ได้แค่น้ำเต้าแจ็คอยากได้เต้า
ไม่ได้
ส่วนปูปลาไปซื้อเอง
เอาอย่างนี้
โปรโมชั่นเซตนี้ทั้งหมด
สองพันแปดร้อยเก้าสิบ โทรไปจองสิทธิ์ที่ ศูนย์ เก้า สอง สอง เจ็ด หนึ่ง เก้า สี่ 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 นะคะ เพื่อคุณจะได้ทั้งเซตเลย สี่ ตัวแล้วก็
ซึ่งปกติทั้งเซตเท่าไหร่คะพี่
อุ้ยเกือบ หกพัน
อ๋อ
ทั้งหมดนี้เกือบ หกพันที่รายการ
คือมีเซ รั่มมี night cream มีครีมกันแดด
ใช่
ใช่ไหมคะ
แถให้เพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลนี้เลยอ่า
เคล็ดลับดีหรือเปล่าคะพี่นุ๊กที่ทำให้ได้สามีแดงเล่าสิทำให้หน้าเด็ก
จริง ๆ แล้วเนี่ยก็ตอนแรกก็คิดอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะทำยังไงอยากจะให้ดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เริ่มหน้าเริ่มกล้าน มันจะเริ่มกล้านก่อนใช่ไหมคะแล้วก็จะรู้สึกว่าอายุเยอะขึ้นหน้ามันเริ่มกล้านแล้วแล้วก็เริ่มเป็นริ้วรอย พอเราไม่ค่อยใส่ใจมันจะเริ่มเป็นริ้วรอยตื้นๆ ทีนี้เนี่ยบวกกับความคล้ำของหน้า เพราะมันจะมีเรื่องของกระที่มันจะชัดขึ้น
ค่ะ
ฝ้าที่มันจะชัดขึ้น เราก็เอ๊ะ โทรหาเป้ เพราะว่าเห็นเป้เขาลงไทม์ไลน์ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โทรปรึกษาว่าเอ๊ะเป้ทำยังไงทำไมหน้าใสขึ้นเพราะปกติเนี่ยเราเคยจัดรายการอยู่ด้วยกันเราก็รู้สึกว่าเป้เนี่ยจะเป็นคนที่มีหน้ามีกระ แต่ทำไมพักหลังเนี่ยเออพักหลังทำไมหน้าใสจังเลยก็เลยโทรหา
ครับ
เป้ก็บอกว่าใช้ตัวนี้เลยนะคะ Raferri ตอนแรกได้ยินเป็นเฟอร์รารี่นะคะนึกว่า
ปลาปลา
ตังค์ไม่มีขนาดนั้นนะคะเป้
ขายนางด้วยนะ ตอนแรกอ่ะ ขายนางด้วยเออนางก็ซื้อไปใช้
แล้วแล้วเป็นยังไงเขาบอกเขาบอกว่าลา
คือจริงๆแล้วเนี่ย
ดีมาก
ดีมากเพราะว่าตัวนี้เนี่ยรวบรวมเอาตัวพ่อตัวแม่ของความขาวมาไว้ในนี้ทุกผลิตภัณฑ์ที่มีเกี่ยวกับเรื่องของความขาวนะคะ ใส่ไปในนี้หมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย Raferri ถ้าในเรื่องของความขาวตัวนี้นะคะ กระฝ้าจุดด่างดำนะคะ รวมถึงความไม่กระจ่างใสต่างๆเนี่ย
ค่ะ
หายไปเลยนะคะ แต่ที่ชอบที่สุด
คือ
ชอบตัวนี้
ตัวนี้ทำยังไงคะที่เคล็ดลับที่ได้มา
ตัวนี้คือเคล็ดลับหน้าเด็กเลยนะคะ
ทำไงอะ
อันนี้เนี่ยคือทาบางๆนะคะ
ครับ
เฉพาะกลางวันเท่านั้นกลางคืนไม่ต้องเลยค่ะทาบางๆจะเป็นเนื้อเจลเนื้อน้ำใสๆนะคะ ไม่มันแต่ในนี้ก็คืออะไรบ้างคะเป้
คือตัวเนี้ยจะบอกเลยว่าเป็นคอลลาเจน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากญี่ปุ่นที่ทำให้หน้าพังๆเนี่ยมันกลับมาดีเหมือนเดิม
ครับ
ญี่ปุ่นมันดีจริงๆนะพี่เป้
แต่ทีนี้
เรื่องหน้าเด็กเรื่องผิว
มันบวกกับไอ้นี่ด้วยค่ะวัตถุดิบเนี่ยมันเป็นของดีจริง
ต้อง ญี่ปุ่น
แต่บางทีเนี่ยเคยไหมคะว่าเราทาวัตถุดิบดีๆเนี่ยแต่มันรู้สึกว่ามันไม่ซึมลงหน้า
แต่ไม่ดูด
แต่ มันมีนวัตกรรมใหม่ที่เรียกว่า encapsulation อันนี้เนี่ยมันจะห่อหุ้มเอาวิตามินทั้งหลายเนี่ยนะคะ แล้วก็กอดเอาไว้แล้วดำลงไปเลยค่ะดำลงไป
อย่างนี้
แล้วดำลงไปเลยค่ะ
ไม่มันผ่าน ไอ เอส โอ ด้วยใช่ไหม
ใช่แต่อย่าไปกอดอันนี้อันนี้ไม่ใช่วิตามิน
อันนี้ไม่ดีต่อร่างกาย
ปกติแล้วครีมส่วนใหญ่ที่เราใช้
ทาแล้วอยู่บนนี้
เวลาเราทาปุ๊บถ้าไม่มี encapsulation เนี่ยมันก็จะอยู่บนผิวหนัง
ไม่ซึม
ไม่
และมันไม่ซึม
ซึม ไม่ได้ช่วยอะไร
นั่นคือส่วนใหญ่ในโลกที่เราโดนหลอก
ใช่
แต่ถ้ามี encapsulation เทคโนโลยีเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับห่อหุ้มครีมเข้าไปที พอเวลาไอ้แคปซูลเนี่ยมันซึมลงไปใต้ผิวมันถึงไปแตกข้างใน และสารก็จะปล่อยออกมา
แล้วมันก็จะทำให้เราได้ผลไง
มันจะเป็นอะไรข้างในนะคะ
มันจะไปแตกข้างในค่ะ มันจะไปแตกละเอียดอยู่ข้างใน
คุณเคร่งศาสนามากคุณไม่ควรเข้ามุกนี้เลยนะครับ เอาต่อฮะ
ฉันสะดุ้งเลย
เมื่อกี้แจ็คบอกผ่าน ไอ เอส โอ แล้วด้วย
มันจะไปกระจายตัว
มันแตกอยู่ข้างในเออนั่นแหละ
เดี๋ยวกระจายตัวเดี๋ยวฟัง
เดี๋ยวนะ ไอ เอส โอ ผมไปไหนครับ ตอนนี้ผ่าน
นี่ไง
นี่ไง นี่ไง นี่คือโรงงานที่ญี่ปุ่นที่เป้ได้ไปดูมานะคะ คืออยากรู้ว่าจริง ๆ ที่เวลามันได้ผลเนี่ยมันมันทำยังไงจากอะไร คือเราต้องไปรู้ถึงแหล่ง แล้วก็ได้ไปที่โรงงานนี้จริงๆ
ย้ำโปรโมชั่นกันเลยดีกว่าเป้มา วันนี้เราจะได้อะไรบ้างนะครับคุณผู้ชม
คือวันนี้บอกเลยนะคะ ว่าคุณผู้ชมจะได้ถึง สาม ชิ้นในราคา สองพันแปดร้อยเก้าสิบ จะได้เซรั่มคอลลาเจน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่คุณนุกชอบมาก ๆ จากญี่ปุ่น ได้ night cream ตัวนี้ความขาวกระจ่างใสหน้าใส และแถมครีมกันแดด เอส พี เอฟ ห้าสิบ ซึ่งตัวนี้เป็นกันแดดเนื้อไข่มุกจากญี่ปุ่น ยิ่งทาหน้ายิ่งวิง
ช่วงนี้แดดแรงด้วย
แดดแรงต้องทา
ราคาทั้งหมด สาม กระปุกนี้
ค่ะ
สองพันแปดร้อยเก้าสิบ ค่ะ
โอ้
นอกจากนั้น
แถมอีกแถมอีก
นี่อันนี้อยากได้ไหม
น้ำ
คือตัวนี้
เต้า
น่ารักตัวนี้เรียกซับน้ำเต้าจากญี่ปุ่นนะคะ เป็นน้ำเต้าหยกสีชมพู หายากมากมารายการนี้รายการเดียว
อยากได้ต้องโทรไปที่เบอร์อะไรคะ
ศูนย์ เก้า สอง สอง เจ็ด หนึ่ง เก้า สี่ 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 นะคะ ถ้าเกิดว่าจำเบอร์โทรศัพท์ไม่ได้ถ่ายรูปโปรโมชั่นไว้ แล้วไปขอเขาบอกว่าเออเนี่ยดูรายการวู้ดดี้มา
รีบโทรไปเลยดีกว่าหนูถามพี่ปุ๊กเป้หน่อย
ใช่
สมมติว่าหนูไม่เคยใช้เลย ไม่เคยดูแลหน้าหนูสั่งแค่เซตนี้
จบ
ใช้แค่นี้อยู่เลย
จบ
เอาแล้วถ้าอ้นเป็นคนผื่นแพ้ขึ้นปุ๊บก็ใช้
ตัวนี้เลยค่ะอ้น
คือ
เห็นผลไว
เห็นผลไวแน่นอน
หนึ่งเซตเนี่ยชัดเจนแน่นอนว่าเห็นผล
แล้วเซตที่เราเราไม่รู้ว่าเราจะใช้อะไรบ้างก็คือคุณก็สั่งไปทั้งเซตอย่างนี้
ใช่ คือญี่ปุ่นเขาออกแบบมาแล้วทั้งหมดทั้งมวลในการดูแลผิวหน้าเนี่ยออกแบบมาแล้วก็คือใช้สามตัวนี้จบเลยไม่ต้องไปเสียสตังค์แบบเยอะๆอ่ะ
ใครไม่มีแฟนลองใช้เซตนี้ดูอาจจะได้แบบเด็กอายุต่ำกว่าไปตั้งสิบห้าปี ตึงดึงดึงแบบพี่นุก
นี่กำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะไปงานแต่งเขาหรือเปล่า
ไปสิ
ไปสิ
อยากไปอยาก
เดินเท้าไปเลย
ต้องไปหาดใหญ่บินไปหาดใหญ่แล้วก็นั่งรถไป
เดินเท้า
เดินเท้าไป
และ
เดินเท้าไป
ไม่คุณแต่คุณต้องใช้เซต Raferri ก่อนนะ
เหรอ
เพราะว่าเดี๋ยว ไม่เด็กไม่เด็ก
ไม่เด็กเพราะว่าเขาจะมีแต่เด็กๆคุณจะไปแล้วคุณหน้าอาวุโสกว่าคนอื่นเขาไม่ได้
ดีครับ
เอาล่ะขอบคุณมากที่มาร่วมรายการ
ขอบคุณนะคะ
ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย